หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิสนธิในเนื้อหาก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของทารกภายในครรภ์มารดา หลังการปฏิสนธิซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ทั้งทางด้านรูปร่างและพัฒนาการของตัวอ่อน จนเจริญเติบโตสมบูรณ์กลายไปเป็นทารก สำหรับพัฒนาการของทารกในครรภ์แต่ละช่วงเวลานั้น แสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตในด้านต่างๆ ซึ่งช่วยให้มารดาสามารถปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้เหมาะสม กับการเจริญเติบโตของทารกในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งเป็นการส่งเสริมพัฒนาการที่ดีให้กับลูกน้อย หลายๆ คนคงสงสัยว่าและพัฒนาการที่เกิดขึ้นภายในครรภ์เริ่มต้นเมื่อใด จะขอนำทุกท่านไปทำความเข้าใจค่ะ โดยทั่วไปการนับอายุครรภ์จะเริ่มตั้งแต่วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งล่าสุด ส่วนการนับพัฒนาการนั้น จะนับตั้งแต่การมีปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิเกิดขึ้น ซึ่งจะห่างจากอายุครรภ์ประมาณ 2 สัปดาห์ โดยเนื้อหาในบทนี้จะแบ่งการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของทารกภายในครรภ์ออกเป็น 3 ช่วง โดยเริ่มตั้งแต่วันแรกของการมีประจำเดือนล่าสุด พัฒนาการของทารกภายในครรภ์ในไตรมาสที่ 1 หมายถึงช่วง 3 เดือนแรก ที่จะเกี่ยวข้องกับการปฏิสนธิของตัวอสุจิและไข่ภายในท่อนำไข่ และมีการเปลี่ยนแปลงของตัวอ่อน เกิดขึ้นเป็นอวัยวะต่างๆ เพียงแต่ยังมีขนาดเล็กยังไม่สามารถสังเกตเห็นได้ แต่ในปลายไตรมาสจะสามารถมองเห็นได้ด้วยการทำอัลตราซาวด์ สำหรับสัปดาห์ที่ 1 และ 2 นั้น จะเป็นช่วงที่เริ่มต้นจากวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งล่าสุด และจะเกี่ยวข้องกับการตกไข่เพื่อรอการปฏิสนธิอยู่ภายในท่อนำไข่ สำหรับสัปดาห์ที่ 3 นั้น จะเป็นระยะเวลาที่เกิดการปฏิสนธิขึ้นระหว่างอสุจิกับไข่ ได้เป็นตัวอ่อนที่เรียกว่าไซโกต ซึ่งจะประกอบด้วยโครโมโซม 46 แท่งที่ได้รับมาจากแม่ 23 แท่ง และมาจากพ่อ 23 แท่ง และทำหน้าที่ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่ เช่น ลักษณะทางกายภาพและการกำหนดเพศ หลังจากนั้นไซโกตจะเคลื่อนที่จากท่อนำไข่ไปฝังตัวที่ผนังมดลูก แต่ระหว่างในการเคลื่อนที่นั้นไซโกตจะมีการแบ่งตัวจาก 1 เซลล์กลายไปเป็น 2 เซลล์ จาก 2 เซลล์กลายไปเป็น 4 เซลล์ และ 4 เซลล์กลายไปเป็น 8 เซลล์แบบทวีคูณ ซึ่งเรียกระยะที่มี 8 เซลล์นี้ว่าระยะโมลูลา และหลังจากนั้นเซลล์ระยะโมลูลาก็จะมีการแบ่งเซลล์ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ที่เรียกระยะนี้ว่าระยะบลาสโตซีสซึ่งเซลล์ที่อยู่ภายในจะเรียกว่า inner cell mass ที่เจริญเติบโตกลายไปเป็นตัวอ่อนต่อไป และเซลล์ที่อยู่ภายนอกจะเจริญเติบโตกลายไปเป็นรกหรือน้ำคร่ำซึ่งการฝังตัวของตัวอ่อนนี้ในระยะบลาสโตซีสจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 หลังการปฏิสนธิ ในสัปดาห์ที่ 4 เมื่อเซลล์ระยะบลาสโตซิสฝังตัวในเยื่อบุโพรงมดลูก จะมีการพัฒนาของ Inner Cell Mass กลายไปเป็นตัวอ่อนที่เรียกว่า embryo และส่วนด้านนอกจะมีการพัฒนากลายไปเป็นรก ซึ่งรกนี้จะทำหน้าที่ในการปกป้องทารก ขณะอยู่ในครรภ์มารดา และทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจน และอาหาร รวมถึงการกำจัดของเสีย ผ่านทางแม่ ในสัปดาห์ที่ 5 ตัวอ่อนระยะ embryo จะค่อยๆมีการเจริญเติบโตขึ้น มีการพัฒนาที่สำคัญคือการสร้างเนื้อเยื่อ 3 ชั้น เพื่อเปลี่ยนแปลงไปเป็นอวัยวะและเนื้อเยื่อสำคัญต่างๆของร่างกาย ได้แก่เนื้อเยื่อชั้นนอก เนื้อเยื่อชั้นกลาง และเนื้อเยื่อชั้นใน โดยเนื้อเยื่อชั้นนอกจะพัฒนาไปเป็นปมประสาท เส้นผม ผิวหนังและเล็บ เนื้อเยื่อชั้นกลางจะพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย และกระดูก รวมถึงหัวใจและหลอดเลือด และเนื้อเยื่อชั้นในจะพัฒนาไปเป็นปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ และทางเดินอาหาร ในสัปดาห์ที่ 6 ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากว่าจะมีการสร้างท่อประสาทบริเวณด้านหลังของตัวอ่อน ที่ปกติจะเปิดอยู่ให้ปิดลง เพื่อเตรียมพัฒนากายไปเป็นสมองและไขสันหลัง หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการสร้างอวัยวะอื่นๆตามมา ได้แก่หัวใจ ตา หู จมูก และอาจจะเห็นส่วนบริเวณนูนๆที่จะกลายไปเป็นแขน ในสัปดาห์ที่ 7 และ 8 จะเริ่มมีระบบการมองเห็นที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จะเห็นบริเวณส่วนต่างๆของใบหน้าที่ชัดเจนขึ้น รวมถึงลักษณะของมือและแขน สัปดาห์ที่ 7 และ 8 จะมีระบบการมองเห็นที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จะมีขนาดลำตัวและลำคอที่เหยียดตรงมากยิ่งขึ้น สัปดาห์ที่ 9 และ 10 จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ บริเวณพังผืดของนิ้วมือและนิ้วเท้าจะเริ่มหายไป เห็นลักษณะนิ้วมือที่เรียวขึ้น และจะเริ่มเห็นสายสะดือที่ชัดเจน สัปดาห์ที่ 11 จะเป็นช่วงที่ตัวอ่อน มีการพัฒนาในเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายและเพศหญิง ส่วนสัปดาห์ที่ 12 จะเห็นอวัยวะต่างๆบนใบหน้าชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเริ่มมีการสร้างอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับลำไส้ ต่อไปเป็นพัฒนาการของทารกในไตรมาสที่ 2 ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 6 เป็นระยะเวลาที่มีอวัยวะเพศ พัฒนาสมบูรณ์เต็มที่ สามารถที่จะระบุเพศได้ในช่วงนี้ และคุณแม่จะเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของทารกภายในครรภ์ โดยในสัปดาห์ที่ 13 จะมีพัฒนาการของกระดูกที่เริ่มแข็ง โดยเฉพาะในส่วนของกะโหลก และกระดูกแขนขา และนอกจากนี้ตัวอ่อนจะเริ่มมีการปัสสาวะใส่ในถุงน้ำคร่ำ และนำน้ำคร่ำไปใช้และปัสสาวะออกมาใหม่อีกครั้ง วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ สัปดาห์ที่ 14 ขนาดของทารกจะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในช่วงแขนขาจะเห็นชัดเจนขึ้น เริ่มมีการสร้างเม็ดเลือดแดงที่บริเวณม้าม และเริ่มจะระบุเพศได้ในช่วงสัปดาห์นี้ ต่อไปในสัปดาห์ที่ 15 และ 16 จะเริ่มมีความหนาแน่นของมวลกระดูกที่มากขึ้น กระดูกมีความแข็งแรงขึ้น สามารถมองเห็นได้จากภาพอัลตราซาวด์ได้ชัดเจน เริ่มมีการขึ้นของเส้นผมบริเวณหนังศีรษะ และเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของทารกภายในครรภ์ สัปดาห์ที่ 17 และ 18 หัวใจจะสามารถสูบฉีดเลือดได้มากขึ้น เริ่มการทำงานของระบบย่อยอาหาร และทารกจะเริ่มได้ยินเสียงจากภายนอก สัปดาห์ที่ 19 และ 20 คุณแม่จะเริ่มรู้สึกถึงการดิ้นของลูกภายในครรภ์ เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวตอบสนองต่อเสียง และการเคลื่อนไหวของแม่ ในสัปดาห์ที่ 21 และถึง 25 นั้น จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน คือมีการเคลื่อนไหวของทารกที่มากขึ้น เช่น มีการเคลื่อนไหวของดวงตา มีการสร้างไขมันที่มีลักษณะสีน้ำตาล เพื่อใช้ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เมื่อร่างกายมีอุณหภูมิที่ต่ำลง เริ่มมีการสร้างเซลล์เม็ดเลือด ทำให้เห็นลักษณะตัวเป็นสีแดงชมพู และเห็นเส้นเลือดชัดเจน และทารกภายในครรภ์จะตอบสนองต่อเสียง โดยเฉพาะเสียงของคุณแม่ ในสัปดาห์ที่ 26 จะเป็นช่วงที่ทารกมีพัฒนาการเกี่ยวกับปอด โดยจะมีการสร้างสารลดแรงตึงผิว เพื่อช่วยให้ถุงลมภายในปอดขยายตัวได้ ลดการยุบตัวที่มากเกินไป จนเป็นอันตรายต่อการหายใจ และในสัปดาห์ที่ 27 ระบบประสาทของทารกเจริญมากขึ้น และมีลักษณะของผิวหนังที่เรียบเนียนตึงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีการสะสมของไขมันใต้ผิวหนังมากขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายจะเป็นพัฒนาการของทารกในไตรมาสที่ 3 โดยในช่วงเดือนที่ 7-9 จะเป็นช่วงที่อวัยวะต่างๆของทารกเจริญเติบโตเต็มที่เพื่อเตรียมพร้อมต่อการคลอด โดยสัปดาห์ที่ 28 และ 29 นั้น ทารกจะเริ่มลืมตา และเริ่มมีการเตะถีบที่มากขึ้น มีการพัฒนาของระบบประสาทส่วนกลางมากขึ้น เพื่อควบคุมจังหวะของการหายใจ ในสัปดาห์ที่ 30 และ 31 ทารกจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น เห็นแขนขายาวขึ้น มีเส้นผมที่ยาวขึ้น และจะมีการสร้างเม็ดเลือดแดงในบริเวณไขกระดูกมากขึ้น ในสัปดาห์ที่ 32-35 นั้น ทารกจะมีการตอบสนองของรูม่านตาต่อแสงมากขึ้น มีความหนาแน่นของมวลกระดูกมากขึ้น ยกเว้นในส่วนของกะโหลกศีรษะที่ยังคงนิ่มอยู่ โดยในช่วงสัปดาห์นี้ทารกจะมีน้ำหนักตัวประมาณ 2,000 กรัมขึ้นไป และในสัปดาห์ที่ 36 นั้น ทารกจะมีขนาดตัวที่มากขึ้น คุณแม่จะรู้สึกได้ถึงการกดเบียดของทารก กับผนังมดลูก ทำให้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่มากขึ้น ในสัปดาห์ที่ 37 ถึง 39 นั้น ทารกจะเริ่มกลับหัว หันเข้าสู่อุ้งเชิงกราน หากทารกยังไม่เริ่มกลับหัว แพทย์อาจมีคำแนะนำให้ปฏิบัติ หรือกระตุ้นให้เกิดการกลับหัวของทารก และในสัปดาห์ที่ 40 ทารกจะมีขนาดตัวประมาณ 3,000 ถึง 3,400 กรัม ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของทารกในแต่ละคน ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับภาวะโภชนาการ และสภาพจิตใจและสภาพร่างกายของคุณแม่ขณะตั้งครรภ์ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อาจจะรู้สึกเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนด โดยส่วนใหญ่จะอยู่ระหว่าง 39 ถึง 42 สัปดาห์ ซึ่งระหว่างการตั้งครรภ์นั้น การฝากท้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นอกจากจะได้ดูพัฒนาการของทารกภายในครรภ์แล้ว ยังสามารถตรวจสอบความผิดปกติของทารกภายในครรภ์ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับทารกและมารดาได้